เรนะตังพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สักเค กาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตาริเค วิมาเน ทีปีระเตจะคาเมตารุวะคหะเนเคหะวาตุมหิเขตเต ภูมาจยันตุเทวาจลทะลวิสมิยขะคันทปะนังคา ติตันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาธโวเม สุนันตุ อายาจนะกาโลอายัมมตันตา อายาจนะกาโลอายัมปทันตา อายาจนะกาโล อายัมปทัน ตา สุนันตุพลโตยีเทวาเทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ชั้นชกามาภจรเทวดาที่อาศัยอยู่ชั้นรูปภพกามภพเทวดาอาศัยอยู่ในสิงขรในขุนเขาเลือกเขาและเขาวันทั้งในน้ำและบนบกพระเสื่อเมืองพระทรงเมืองศาลหลักเมืองตลอดทั้งเทพเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ทั้งที่สถิตอยู่ในอากาศวิมานมาศมนเทียนทองเทวดาอาศัยอยู่ในศาลาหลังน้อยเทวดาอาศัยอยู่ในศาลาหลังใหญ่ในต้นไม้พฤกษาสารทั่วหมื่นแสนโกฏจักรวาลขอจงดลบันดาลประทานพรในญาติธรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้จงมีแต่ความสุขอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขและทุกท่านจงอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีและตลอดไปด้วยเถิด สีสีสิทธิชัยมังคลานาคีสวัสดียาวโยดก็ให้โหดให้นี้อันตรายราคีหายสวงเข็นควงหายสู่นี้ก็เข็นมีวินาศบริษัทนี้ไกล พุทธไปคมตีจากฝูงมารธรรมบันดาลพันทีเพราะหายหีบเนนี สังฆาติฝูงให้ที่จะใหญ่ฝูงเข็นยาได้เป็นอันตรายสั่งจากสิ่งทุกหายยิ่งเทียมตนใจกังวลและเดือดร้อนสัพพะคนหายเสียอาจจะไหน วันนี้ เอาตีของยักสามเทือนี้ อันนี้ขจัดเบิกไพ่